นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องความเร่งนะครับ ก็บอกว่ามีคนหนึ่งนะครับ ชื่อนาย A แล้วกันกับนาย B นะ นาย A นะครับปาก้อนหินนะครับ ลงจากหน้าผาไปในแนวตรงนะครับ แนวตรงนี้ มันก็จะโค้งลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตามลักษณะของโปรเจกไทล์นะครับ ส่วนนาย B นะครับ โยนก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ ความเร่งเป็นไปตามข้อใดนะครับ คือ เมื่อเราเคลื่อนที่ในแนวอยู่ในภายใต้แรงโน้มถ่วงนะครับ ความเร่งก็จะมีค่าอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมครับ ความเร่งในแนวแกน y ก็คือ g นะครับ อันนี้ก็คือความเร่งในแนวแกน y ก็คือ g เช่นกันนะครับ แต่มีทิศลงนะครับ ดังนั้นคือความเร่ง a เท่ากับ g เท่ากันนะครับ ทั้งสองกรณีนะครับ แต่กรณีที่ b นะครับ จะสังเกตเห็นว่า u ตรงกันข้ามกับความเร่งก็คือเราจะให้ความเร่งติดลบนะครับ เพื่อแทนค่าในสูตรนะครับ แต่ทิศทาง ของความเร่งเองนะครับ เหมือนกันทั้งสองกรณี ส่วนกรณีนี้ เมื่อ u เราแตก มาเป็น u cos 90 นะครับ u ก็จะมีทิศเดียวกับ g นะครับ ดังนั้นคือ g ก็จะเป็นบวกนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเฉพาะ g นะ ไม่รวมกันนำไปใช้ในสูตรนะครับ a กับ g จะมีค่าเท่ากันนะครับ